ยัง
มันขึ้นยัง
แป๊บนึง
ถ้าได้เราบอกด้วยนะ
เอา
กราบสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมในไลฟ์สดครั้งนี้นะคะ พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์ friend zone นะคะ หลายๆคนยังคงไม่รู้จักคำว่า friend zone นะคะ
ใช่ค่ะ
friend zone เนี่ย ที่มาของคำนี้นะคะ คือเป็นคำที่ปัญหาโลกแตกนะคะ ฉบับหนึ่งคือการที่เราแอบชอบเพื่อน หรือแอบรักใครคนหนึ่ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่หลายคนคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองอะเนาะใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ค่ะ
การที่เราแอบชอบเพื่อนหรือแอบรักเนี่ย แต่อยากเป็นมากกว่าเพื่อน แต่กลับถูกคนอื่น แต่กลับถูกคนที่แอบชอบมองแค่เพื่อนเท่านั้น จะเรียกว่าการปฏิเสธก็ได้นี่แหละค่ะ ที่มาของคำว่า friend zone
โซ นนะคะ ไปค่ะ
ค่ะแล้วพี่ปาล์มค่ะ เคยมีประสบการณ์ไหมเอ่ย เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน การแอบชอบเพื่อนนะคะ
เคยค่ะตอนนั้นน่าจะประมาณมหนึ่งแล้วแบบว่าเพื่อนมันชอบมาหยอกอะไรแบบนี้บ่อยๆแล้วเราก็แบบคิดไปเองอะไรแบบนี้แต่เขาก็ไม่ได้ชอบเราค่ะเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
โอ
และครีม้ล่ะ
<laughs> โอ้ยครีมยาวเลยนะคะที่พูดส่วนครีมนะคะก็ครีมเคยเจอปัญหานี้เมื่อตอนสมัยมัธยมช่วงม.2 ถึงม.3 นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้กะว่าจะชอบเขานะคะ แต่ว่าพอเราได้สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ จะมีเพื่อนอีกคนนึงค่ะที่พูดมาว่าครีมแบบชอบคนนั้นแน่ๆเลย คือตอนนั้นทำให้เราหัวใจเต้นแบบตึกตักตึกตัก เราไม่อยากให้คนที่เป็นเพื่อนเรารู้ว่าเราชอบ
รู้
เพราะ
ใช่ไม่อยาก
อ่า
ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบ
ให้เพื่อนรู้ว่าเราชอบไง
เสียโอกาสการเป็นเพื่อนกันได้นะคะ
ใช่จะมองหน้ากันไม่ติด
ใช่มันมองหน้ากันไม่ติดนะคะ แล้วที่จะบอกชอบเขาก็ไม่มีเลยนะคะ ตอนนั้นใช่อยู่จนมาถึงตอนช่วงม.3 นะคะ แล้วมีเพื่อนของเราอ่ะที่ไปบอกเพื่อนคนนั้นว่าครีมแอบชอบมึงนะ แต่เขากลับบอกว่าเป็นเพื่อนกันจะดีกว่า
เจ็บนะ
เจ็บเลยค่ะเจ็บเลย
เจ็บนะคำนี้เจ็บมากเจ็บเจ็บ
จุกสิ
เพื่อนที่ว่ามานี้นะคะครีมแอบชอบเพื่อนผู้ชายอยู่ค่ะ อุ๊ย
ชื่ออะไรคะ
ไม่บอกหรอก
เอาถ้าไม่ให้แอบชอบเพื่อนผู้ชายจะแอบชอบใครอ่ะ
เอ้ย
หรือแอบ
ไม่รู้สิ แต่ปัจจุบันเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ แต่ว่าเขามีแฟนแล้ว <laughs> เราก็มีแล้วค่ะ แล้วฝนนี่มีอะไรไหมคะเล็กๆน้อย
สำหรับฝนเหรอ ส่วนมากไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่นานๆมีทีไม่หรือไม่มีวะ
ๆเอา
ไม่มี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 ค่ะ
มันไม่มีกับเพื่อนหรอกค่ะแต่อาจจะเป็นรุ่นพี่แถววิทยาลัยอาชีวะก็มีค่ะ
ไม่มีไม่มี อุ้ย
แต่เราไม่สามารถบอกได้ค่ะ ปีหนึ่งมันก็แอบชอบคนหนึ่งอยู่นะคะ
อุ้ยไม่มี
ใครอ่ะ
ใคร
ไม่มี
ใคร
ไม่
ใครเอ่ย
นะคะแล้วถ้าเป็นบทสรุปของคำว่าอะไรนะ friend zone นะคะ
Friend Zone นะคะสำหรับแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาประสบการณ์แบบไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไลฟ์สดได้เลยนะคะ พวกเราจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย เริ่มที่เมนต์แรกนะคะ เรามาดูกัน
เขาบอกว่าอะไรนะ รักนะรักนะ
รักนะ คุณไหมเหงาแหงบอกรักนะ รักนะคุณวะ
พินดาบอกว่าเพื่อนกันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วมันควรต้องเข้าใจอ่ะใช
ใช
ใช่
่
่
ค่ะ
เพื่อนกันมันดี มันยังไงอ่ะมันดี
แต่ก็ไม่อยากเป็นเพื่อนนะเนาะ
มีใครสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้อีกนะคะ อยากอ่านคอมเมนต์ค่ะ
ส่วนมากประสบการณ์แบบนี้ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืม
แต่จะเจอแต่กับรุ่นพี่มากกว่าใช่ไหม
ไม่มีก็บอกอยู่ว่าไม่มี
ตอนนั้นอ่ะ
<laughs> ตอนไหนเนาะมีไหมมีไหมอีกตอนนึงอ่ะ
เขาบอก
เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยดิ
เออไอ้ที่บอกว่าตอนแรกๆอ่ะใครอ่ะ
ตอนแรกไหน
ตอนประถม
อ๋อ
<laughs> อันนี้มันก็เด็กไปไหมอ่ะ
ตอนประถมไม่มีหรอกค่ะชอบไปหมดเลย
ชอบไปหมดเลย
ใครหล่อก็ชอบค่ะไม่หล่อก็ชอบ
ปามี่เคยแอบชอบใครไหมอ่ะ เคยไหม
เคยไหม
เคยค่ะเป็นตอนปีหนึ่งเป็นรุ่นพี่ที่เรียนอยู่นี่ค่ะแต่ว่าเขาหน้าตาดีมากๆหล่อมากๆเหมือนโอป้าเกาหลีเลยเราก็เลยชอบเขาอะไรประมาณนี้
แต่กลับไม่ได้เจอเขาอีกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะพี่เขาลาออกไปแล้ว
อืม
เอาแก๊งนี้มันเหงาแหงหมดเลยบอกหรือยังไง
เนี่ย เนี่ย
อะไรบิมเหงาแหงสวัสดีค่ะ
คุณไหมอะ
สวัสดีนะคะ
คุณไหม
อยากได้แฟนใหม่ต้องทำไง ซื้อขาพัดลมตามอ่านตามห้างเลยนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วปะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ มีใครโสดไหมคะ
โสดหมดเลยค่ะ
โสดค่ะ
โสดค่ะ
อย่าแคปไปบอกนะคะ อย่าแคปไปบอก
<laughs> โสดแค่ในนี้นะคะ
ครีมก็มีอีกประสบการณ์หนึ่งนะ ย้ายตั้งแต่ย้ายมาที่เนี่ย ปีหนึ่งก็มี แต่มันเจ็บกว่าเนาะ เป็นได้แค่พี่น้องอ่ะ
เดี๋ยวนะใครที่บอกลูกชิ้นเนี่ย
พี่เขาถามว่าลูกชิ้นทอดยายแดงยังอยู่ไหมครับ
คิดว่ายังไงอยู่
คือยังไงอ่ะ
ยังอยู่ไหมอ่ะ
คืออะไรมันเกี่ยวอะไรกับมัน
ลูกชิ้นทอดอยู่หน้าวิไลเรายังอยู่ไหม
มียังอยู่อยู่มั้ง
มีอยู่ค่ะ มีอยู่มั้ง
แกน่าจะมาช่วงตอนอันนั้น
ค่ะ
เย็นเย็น
ยายแดง
เฮ้ยคอมเมนต์เข้ามาอีกหน่อยค่ะ
เราจะนั่งคุยอยู่นี่ประมาณ30 นาทีค่ะเราถึงจะไป
<laughs> 30 นาทีถึงจะไป
ใครมีอะไรเล่าให้ฟัง
ตอนนี้เวลาไล่เราอยู่นะคะ
ประสบการณ์ของใครใครมีเล่าให้ฟังหน่อย
อ้าวฝนเลยว่าฝนเคยเล่าให้เขาฟังที่ว่าฝนแอบชอบเพื่อนตัวเองตอนที่ฝนมีแฟนแล้ว
ใช่ เล่าดิ
อ๋อคนนั้นไม่ใช่เพื่อน
เล่ามา
เป็นคล้ายๆแบบอะไรอ่ะเขาเรียกยังไงอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบแค่ชอบที่นิสัยท่าทางหน้าตาบุคลิกแค่นั้นเองไม่ได้ถึงกับชอบขนาดนั้น ก็เลย
ถ้าชอบผู้หญิงหล่ะมีบ้างไหม
เคยนะ
เคยเรายังชอบผู้หญิงเลยนะ
ใช่เคยเลย
ไม่ไม่มีในหัว
ชอบชอบมากน่ารักมุ้งมิ้ง แต่ก็ไม่ก็แบบน่ารักอันนี้เฉยๆไง
ค่ะถ้าสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคอมเมนต์อะไรนะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย